สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้แนะนำปากกาข้างโต๊ะนะครับที่ฝรั่งเขาใช้กันตัวนี้ซึ่งมันจะอยู่ด้านข้างแล้วก็วิ่งไปในแนวขนานกับลำตัวโต๊ะตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวหรือว่าแนะนำให้ใช้กันเผื่อท่านที่อยากจะเอาไปติดตั้งเองเรามีจำหน่ายที่ Thai Carpenter นะครับเข้าไปดูในคลิปกันเลยครับสำหรับเจ้าปากกาตัวนี้นะครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแต่ถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับก่อนอื่นเดี๋ยวผมแนะนำไซส์ก่อนนะครับไซส์ของเขาจากเกลียวตรงนี้นะครับตรงหัวเนี่ยอยู่ประมาณ 16 นิ้วแล้วกันนะครับถือว่าเกลียวที่ระยะเนี่ย1ฟุตนะครับทีนี้ตัวของเขาเนี่ยตัวปีกนี้อยู่ประมาณ ตีว่าเกือบ4 นิ้วนะครับเขาจะมีหลักการทำงานของเขายังไงบ้างเดี๋ยวผมจะแนะนำกันนะครับหลักการของเขาก็คือเขาจะมีแผงเหล็กไว้ให้นะครับอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ แผงเหล็กตรงนี้มันจะสไลด์ได้เห็นไหมฮะสไลด์ได้คือแผงเหล็กตัวนี้เขาจะมีรูให้นะครับ6รูเราก็ต้องยึดเจ้ารูนี้เข้าไปกับข้างโต๊ะงานไม้ของเราตรงนี้นะครับก็ยึดเข้าไปได้เลยยึดฝังเข้าไปเสร็จแล้วตัวหัวปากกาหรือว่าเกลียวเราก็มายึดกับตัวงานไม้ของเรานะครับตัวนี้ฮะ เนี่ยผมก็จะยึดออกมานะครับตัวนี้ สำหรับประโยชน์เดี๋ยวผมจะให้ดูประโยชน์ของเขาว่าใช้ประโยชน์อะไรบ้างก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูหลักการใช้งานหรือว่าทำงานการติดตั้งของเขานะครับ ครับเดี๋ยวผมจะถอดหัวปากกาออกมาให้ท่านเห็นเลยนะครับอันนี้เราก็ยึดกับหน้าโต๊ะเดี๋ยวถอดออกมานะครับนี่ฮะจะเป็นเกลียวตัวนี้เลยนะครับ ครับทีนี้เราก็จะสไลด์ได้แล้วนะครับอย่างเงี้ยฮะแต่นี้เดี๋ยวผมจะถอดข้างในออกมาให้ดูครับเราก็ถอดตัวน็อตสลักออกมานะครับครับอันนี้ผมก็จะถอดออกได้แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะก็จะเป็นเฟรมไม้ที่ผมทำขึ้นมาแบบนี้นะครับทีนี้ผมก็จะให้เห็นด้านในฮะ ตัวนี้ก็คือเฟรมตัวนี้ ผมก็จะทำไม้แผ่นขึ้นมาแล้วผมจะซ้อร่องฝังตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ไว้ยึดน็อตข้างล่างนะครับนะฮะผมจะฝังไว้ ส่วนตัวนี้ตัวเฟรมทั้งหมดตัวนี้นะครับผมก็จะ ทำแผงขึ้นมาเช่นกันครับแต่ตัวนี้เป็นด้านบน แล้วตัวนี้ใส่ bench dock ตัวน็อตที่ว่าอัดหัวไม้ฮะเราก็จะฝังเข้าไปเลย แล้วก็ติดปากกาเป็นรูปตัว L เอาไว้ซึ่งจริงๆถ้าฝรั่งทำหรือว่าสมัยก่อนตัวนี้เขาจะเข้าแบบบล็อกจอยไว้เลยประสานเนี่ยมันจะแข็งแรงแต่ของผมทำนี่มันจะยังไม่แข็งแรงเท่านะครับก็สู้ของฝรั่งเขาไม่ได้แต่ตอนนี้เขาจะเข้าเรือยแบบบล็อกจอยเลยอะแต่ผมจะยึดตัวนี้ด้านข้างเสร็จแล้ว ก็ เอามาประกบเข้าด้วยกันนะครับด้านล่องตรงนี้ ยึดเข้าไปอย่างนี้นะครับครับสำหรับแผงข้างนะครับที่ผมบอกตรงนี้เราก็ยึดเข้าไปด้วยน็อตหรือว่าเกลียวปล่อยตัวใหญ่ๆสัก6ตัวนะครับระยะตรงนี้จากขอบมาถึงขอบนี้ก็ประมาณ35 เซนนะครับจากขอบ ด้านในนะครับผมก็ทำตัวเลขไว้ให้ท่านเลยก็ได้นะครับเผื่ออยากจะไปทำเองเสร็จแล้วตัวนี้เราก็ น็อตเขาให้มาเราฝังอยู่แล้วนะครับน็อตนี้เราอาจจะยึดเจาะรูคว้านฝังหัวน็อตนิดนึงด้านในตรงนี้นะครับแล้วก็ฝังตัวเมียไว้ เสร็จแล้วตำแหน่งที่ท่านยึดนะครับยึดพอดี มันมีร่องอยู่แล้วแล้วก็วางบนปีกตรงนี้ปีกตัวนี้ให้ยื่นขึ้นมานะครับจากขอบตรงตัว ที่เราฝังไว้นะฮะยื่นออกมาเพื่อที่จะเข้าไปในร่องเสร็จแล้วเข้าไปอย่างนี้เลยปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็จะวิ่งได้เลยครับอย่างเงี้ย นะฮะเสร็จแล้วตัวประคองล่างนะครับ ตัวประคองล่างเราก็ใส่ตอนหลังนะครับตอนใส่เราต้องใส่เกลียวตัวนี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันใส่ตอนหลังมันจะมองไม่เห็นนะครับใส่ไปสักเบาๆสัก2เกลียวนะครับอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราค่อยใส่ประคองเข้าไปนะครับเนี่ยครับ ปึ๊บนะครับเข้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาอัดแน่นเอาส่วนน็อตตัวนี้เรามาใส่ด้านหลังตอนหลังนะครับเพราะว่าตัวนี้เราต้องการให้มันหลวมก่อน นี่เราทีนี้เรามองเห็นแล้วนะครับมันก็จะง่ายแล้ว ครับเราเอามือช่วยจับได้อย่างเงี้ยฮะ ครับสิ่งที่ท่านบีบระวังเวลาติดตั้งนะครับ มันต้องมีตัวนี้มาช่วยยันไว้นะครับไม่งั้นบีบไปแน่นดันเลื่อนไม่ออกไม่เข้าครับมันจะไปแน่นมันต้องมีตัวนี้รับนะครับบีบเสร็จแล้วเจ้า2ตัวเนี้ยนะครับมันต้องไปชนกับตัวแผ่นรองหลังนะครับแล้วปีกตัวนี้ยื่นมาสักประมาณ5มิลก็พอแล้วนะครับ ขอโทษปีกตัวนี้ยื่นมาสัก4มิลนะครับให้มันเข้าไปในร่องเนี่ยนะฮะมันจะได้มีระยะที่เลื่อนได้ถ้าไม่มีตัวนี้มันจะแน่นเลยนะครับเพราะว่าเราบีบน็อตตัวนี้ มันจะอยู่ได้ด้วยไอ้เจ้าไม้คู่นี้แหละครับตัวนี้มันจะดันเอาไว้นะครับ เดี๋ยวก็ล็อกเข้าไปฮะ ครับเสร็จแล้วเราก็ยึดเจ้าเกลียวตัวนี้ตัวนี้เป็นเกลียวคางหมูด้วยนะครับมันจะมีกำลังมากกว่านะครับเนี่ยฮะแล้วเราก็ยึดเข้าไปใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้เราเจาะรูให้หลวมนิดนึงก็ได้ครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มีผลอะไรมากเสร็จแล้วเราจัดตำแหน่งให้กึ่งกลางนะครับแล้วเราก็บีบให้แน่นได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ยึดด้วยเกลียวปล่อยเข้าไป2ตัวนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็หมุนอัดเข้าไปเนี่ยนะครับก็ได้แล้วนะครับถามว่ายากไหม ก็ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะถ้าดูแล้วถ้าทำตามได้ก็ลองดูครับอุดหนุนผมก็อุดหนุนได้แต่อยากจะไปติดตั้งเองผมก็มีอุปกรณ์ให้แบบนี้นะครับมีจำหน่ายนะครับราคาตอนนี้ 1,300 บาทไม่แพงครับสำหรับเจ้าปากกาตัว L ตัวนี้ถ้าท่านเห็นฝรั่งเขาทำแล้วท่านจะชื่นชอบนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูการใช้งานของเจ้าปากกาตัว L กันบ้างครับว่ามีฟังก์ชันอะไรยังไงที่ท่านเห็นแบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ อธิบายวิธีการใช้ด้วย ครับเจ้าประโยชน์ของปากกา L เนี่ยจริงๆมี3จุดนะครับคือ1ด้านบนแล้วก็ด้านหน้าโต๊ะด้านปากด้าน top แล้วก็หัวด้านข้างนะฮะมี3จุดจุดแรกก็คือด้านบนเนี่ยเขาจะมีผม apply เอาเป็นหัวน็อตนะครับแต่จริงๆเขาจะเป็น bench dock ที่ยึดลงไปได้ตอกลงไปเสมอหัวโต๊ะได้แต่ผมมาดัดแปลงนะครับก็คือเนี่ยฮะมันสามารถ ยึดไม้ให้แน่นหนาได้นะครับเป็นแนวข้างโต๊ะแนวข้างโต๊ะดียังไงครับดีตรงที่ว่ามันขนานไปกับโต๊ะถ้าเราไปอยู่ขวางโต๊ะบางทีมันไม่ถนัดมันเข้าไปเอื้อมหรืออะไรมันแต่ถ้าด้านข้างโต๊ะเนี่ยเท้าเราแล้วมือขวานะครับ สมมุติเราจะใส่ไม้ นะฮะฝรั่งเขาจะทำอย่างนี้ไขไม้หรือว่าเราจะขัดเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยมันได้เพราะเรามีตัวยึดให้มันแน่นหนาตัวนี้นะครับเนี่ยมันก็สะดวก ด้านที่1ไปแล้วนะครับด้านนี้เป็นด้านที่2ก็คือบางทีเราจะยึดหัวโต๊ะหรือว่าหัวไม้แนวตั้งนะครับเราก็จะใช้เจ้าตัวนี้ได้สะดวกกว่านะครับเพราะมันมีกำลังได้เยอะกว่าอย่างเงี้ยฮะ เป็นแนวตั้งอย่างเงี้ยเลยนะครับ ปึ๊กเลยครับอย่างเงี้ยเราจะเจาะจะตัดหรือจะทุบตอกมันก็สะดวกเลยนะครับสำหรับการใช้ปากกาหัวโต๊ะแนวตั้งลักษณะนี้ ส่วนปากกาด้านนี้แล้วแต่เลยครับหนีบด้านแนวยาวก็ได้นะครับจะหนีบลักษณะ วิ่งยาวอย่างนี้ก็ได้นะครับอย่างเงี้ยฮะจะหนีบอย่างนี้ก็หนีบเข้ามานะครับหรือว่าถ้าเราทำงานมุดเราจะตอก ตีต่อบนนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้ไม้มันกระดกใช่ไหมฮะเราก็ หาไม้เป็นอะแดปเตอร์มารับตรงนี้สักหน่อยนะครับ อย่างเงี้ยฮะมันก็ง่ายขึ้นแล้วนะครับมีอะแดปเตอร์มารับไม้ท่านเผื่อจะยึดจะเจาะอย่างเงี้ยท่านจะได้ไม่กระดกกระเดกอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้นะครับช่วยได้มันเป็นอเนกประสงค์แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าปากกาตัว L ตัวนี้นะครับ ครับถ้าท่านชื่นชอบเจ้าปากกาตัวนี้นะครับก็มีจำหน่ายแล้วที่เว็บไซต์ของเรานะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม